สวัสดีค่ะ Tarot_Whisper20 วันนี้นะคะก็จะมาพบกันในหัวข้อของทะเลาะกันคราวนี้จะจบจริงใช่ไหมนะคะ ทะเลาะกันคราวนี้จะจบจริงๆใช่ไหมนะคะ มีไพ่ให้เลือก3กองนะคะ กองที่1 2 แล้วก็3นะคะ 1 2 แล้วก็3คือช่วงนี้จะมีคนมาดูส่วนตัวกับเก้นะคะ แล้วมักจะมีปัญหาในเรื่องของทะเลาะกัน บล็อกกัน จบกันไปแล้วจริงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าจะมีการวนกลับมาไหม เรามาดูในหัวข้อนี้กันนะคะ ทะเลาะกันคราวนี้จะจบกันจริงๆใช่ไหมนะคะ 1 2 แล้วก็3 ไพ่จะสลับกันบ้างบางส่วนไปแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสับตอนดูอีกทีหนึ่ง โอเค เรามาดูกองแรกค่ะ อันนี้นะจะเป็น ไพ่ที่ชื่อ Tripping Way Tarot นะคะ จะสีสันสดใสนิดนึง นะคะ ทะเลาะกันคราวนี้จะจบกันจริงๆใช่ไหม เรามาดู เขาตอนนี้ก่อน เขาเราความรู้สึกต่อกันนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเราคะ เขารู้สึกอย่างไรกับเรา The Moon Three of Pentacles Justice Magician ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรา ห้าถ้วยนะคะ ตอนนี้รู้สึกอย่างไรกับเรา จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวเขานะคะ ตัวเขา มีความในใจอะที่มันยังไม่ได้เคลียร์นะ มีเรื่องราวในใจนะ เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ คือเขารู้สึกว่ามันมีเรื่อง <coughs> ราวที่เขาอยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะสื่อสาร อยากจะแก้ปัญหานะคะ ไอ้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะ อยากกลับมาแบบ เหมือนกับมาพูดอะ มาอธิบายนะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ <coughs> แล้วก็อยากที่จะ เหมือนรู้สึกเศร้าอะค่ะ รู้สึกเศร้า รู้สึกผิด รู้สึกเสียใจนะ แล้วก็อยากที่จะมาปรับความเข้าใจนะคะ อยากปรับความเข้าใจกับคุณนะ อยากแก้ไขปัญหาในเรื่องที่ไม่ได้พูดกัน ไม่ได้บอกกันถึงความรู้สึกนะคะ หรือว่า อยากคิดว่าแบบปรับความเข้าใจอะนะ อยากจะมาปรับความเข้าใจ แล้วคุณตอนนี้รู้สึกอย่างไรกับเขาคะ <coughs> คุณตอนนี้รู้สึกอย่างไรกับเขา Knight of Cups นะคะ The Lover Tower Eight of Wands แล้วก็ King of Cups คุณ รู้สึกอย่างไรกับเขา คุณยังรู้สึกว่าเขาเป็นคนรักคู่รักนะ คุณยังมีความ เหมือนกับว่ามีสิ่งดีๆมอบให้อะ ยังรู้สึกดีอยู่ อยากไปต่อ แต่ว่ามันเหมือนอยู่ๆก็แบบทะเลาะกัน ที่คุณก็ไม่ได้คาดหวังไว้ว่ามันจะทะเลาะกันแบบนี้แล้วแบบแยกกันไปนะคะ คุณอยากจะก้าวต่อไปอะ คือยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์อะนะ แต่ว่าเพียงแค่แบบเหมือนมันทะเลาะกัน อยู่ๆก็ทะเลาะแล้วก็เลิกคุยกันไปนะ คุณยังรักเขาอยู่นะคะ แล้วก็เขาก็อยากปรับความเข้าใจนะ ทีนี้เรามาดูว่า อนาคต เพราะอันเนี้ยเหมือนใจตรงกันเนาะ อนาคต กว่าจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ นานไหม Knight of Pentacles โอเค 3ใบก็น่าจะพอละ <laughs> 5ใบแล้วกันอ่ะ โอเค นะคะ เดี๋ยวไม่ต้องกังวลเลยอะ คู่เนี้ย เดี๋ยวก็จะได้กลับมานะคะ มาเป็นแบบครอบครัวคนรักคู่รักเหมือนเดิมแหละนะ จะมีการให้โอกาสกันนะคะ ปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องที่ไม่เข้าใจกันหลากหลายอย่างเนี่ย เดี๋ยวมันจะได้มาปรับความเข้าใจพูดคุยนะคะ และให้โอกาสกันกลับมาเหมือนเดิม เนาะ กองนี้คือจะจบกันจริงๆใช่ไหม ไม่จบนะ นะคะ ยังรักกันอยู่เลยนะคะ ดูความสัมพันธ์ในอนาคตนะ ถ้ากลับมาแล้วจะเป็นยังไง Ace of Swords Six of Wands Page of Wands Nine of Pentacles แล้วก็ Ace of Cups นะ อันนี้คือ เหมือนกับว่ามันจะมีการตั้งใจหรือมีความพยายามวาง ตั้ง เขาเรียกว่าอะไร มีความตั้งใจที่จะให้มันความรักมันไปต่อได้อะนะคะ แล้วก็เหมือนกับ ค่อนข้าง ไม่ซีเรียสอะเหมือนกับว่าเป็นการทำให้อยู่กันสบายอะค่ะ เหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบให้เกียรติซึ่งกันและกัน ดูแลซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้พื้นที่ส่วนตัวกันนะคะ แล้วก็มีให้เกียรติให้ความรู้สึก มอบความรู้สึกที่ดีต่อกันน่ะนะคะ อันนี้ค่อนข้างโอเคนะ มีความมุ่งมั่น มีการวางแผนในอนาคตร่วมกันนะ เริ่มวางแผนนะคะ ทิศทางนี้กองนี้เป็นทิศทางที่ดีนะคะ โอเค นี่คือกองแรกนะคะ ทะเลาะกันคราวนี้จบจริงๆใช่ไหม กองแรกไม่จบนะ ยังรักกันอยู่นะคะ โอเค เรามาดูกองที่2 กองที่2 ตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะ กองนี้รู้สึกอย่างไรกับเราเป็น Ten of Swords Three of Swords <laughs> เจ็บจุง Five of Pentacles Knight of Swords ตายแล้ว เยอะจุง 7ถ้วยนะคะ โอเค เขารู้สึกอย่างไรอะคุณ เจ็บหนักมาก แล้วก็ 3ดาบ ก็คือแบบโดนแทงข้างหลัง โดนนอกใจ โดนแทงข้างหลัง แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เจ็บหนักอะค่ะ เจ็บหนัก เจ็บหนักเศร้า โดนแทงข้างหลัง แล้วก็ มีความ ระแวดระวังนะ ระแวดระวัง ระมัดระวังตัวในเรื่องของความรักนะ คือคุณอาจจะแบบทำอะไรไม่ดีมา <laughs> แล้วเขารู้สึกอย่างไรอะคุณ เขารู้สึกเจ็บปวด รู้สึกเหมือนโดนหักหลังนะคะ แล้วก็ รู้สึกเหมือนคุณไม่เห็นคุณค่าเขาหรืออารมณ์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาก็เลยแบบ ไม่อยากจะ รับความสัมพันธ์กับคุณน่ะ นะ เจ็ดถ้วยก็แบบว่า มันเหมือนคุณอาจจะมีคนเข้าหาเยอะอยู่แล้ว จนเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้จะเอาใจของเขาอะไปให้คุณตรงไหน เพราะคุณแบบเหมือนอาจจะมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กองนี้ก็เขาก็ค่อนข้างเจ็บปวดกับคุณเนาะ แล้วคุณล่ะ คุณเป็นอย่างไร คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะตอนนี้ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา Queen of Swords เหมือนกันเลยอะ เขาเป็นไนท์เราตัดเขากว่าอีกนะ 8 ดาบด้วย Ten of Cups เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะคะ Three of Wands เดี๋ยวนะ ไพ่ดาบขึ้นเยอะมากกองนี้ Ace of Swords ด้วย โอเค ฝั่งเขา ฝั่งเราคิดยังไงกับเขา จริงๆอ่ะ รักมากนะ แต่ เหมือนกับ Queen of Swords ก็แบบเย่อหยิ่งในตัวเองเหมือนกันนะ ตั้งดาบเหมือนกัน คือแบบไม่ยอมเหมือนกัน แล้วก็ เหมือนกับ ก็เตรียมรับมืออะค่ะ เหมือนถ้าเข้ามาแบบไหนก็พร้อมปะทะ พร้อมลุยอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ว่าลึกๆก็รู้สึกดีมาก รู้สึกกับเขาเยอะอยู่ Three of Wands มันเหมือนแบบ ต้องวางแผน ต้อง เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนะ Ace of Swords อีกก็คือ โอเค สถานการณ์เนี้ยคุณพยายามนิ่ง ให้มากที่สุดแหละ แต่ว่าถามว่านิ่งแล้วสงบไหม ไม่สงบนะคะ อยู่ไม่ได้เหมือนกันน่ะ อยู่นิ่งไม่ได้ ยังรู้สึกอยู่กระวนกระวายใจ แต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสก็ยังแบบว่าสืบส่องหรือแบบ มันยัง คือมีความเจ็บปวดในความสัมพันธ์นี้กันนะคะ แต่ว่าก็ยังจะแบบ ยังรู้สึกดี ยัง คือภาพอะเหมือนเราสงบแล้วไม่สนใจแล้ว แต่จิตใจข้างในอะว้าวุ่นมากๆนะ เกิดอะไรขึ้นดีกว่า เดี๋ยวดูก่อนคนกองนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ดาบเต็มเลยอะ เกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ Four of Pentacles High Priest High Priestess นะ Two of Wands Six of Swords The World โอเค อันนี้มองว่าอาจจะมีการหึงหวงนะ หึงหวงค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ปล่อยไปไหนเลยนะ ตีกรอบให้อยู่ในแบบ เก้มองว่าอย่างนี้คือ อาจจะยังไม่มีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีความหึงหวงกัน คือเหมือนห้ามทำโน่นห้ามทำนี่ สมมุติว่าเราเป็นคนในความสัมพันธ์ที่มันลึกลับกับเขานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เปิดเผยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะโดนตีกรอบว่าห้ามทำโน่นห้ามทำนี่นะ ทำได้แค่นี้ อยู่ได้พื้นที่แค่นี้ จะไปไหนก็ เหมือนกับโดนกีดกัน โดนบังคับนะคะ ให้อยู่ได้แค่นี้ขาดความอิสระอะไรประมาณนี้นะ มันก็เลยมีเรื่องราวให้มันทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ คือหวงกันเกินไปอะ ทั้งๆที่แบบก็ไม่ได้ให้สถานะด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่า แล้วตอนนี้สถานภาพของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ความรักของคุณตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไร กองนี้จะดูเยอะนิดนึง เนื่องจากหน้าไพ่มันดูโหดๆนิดนึงเนาะ Queen of Pentacles นะคะ Three of Cups Seven of Pentacles เนาะ หัวข้อคือทะเลาะกันคราวนี้จะจบจริงๆใช่ไหม มองว่าไม่จบนะคะ มี Three of Cups ขึ้นมา โอเค กองนี้นะ เจ็บหนักอะไรจริง ความรักตอนนี้ มองว่าเหตุที่มัน เหมือนกับว่า เหตุที่เกิดขึ้นเนาะ นะคะ ก็คือ เดี๋ยวนะ หัวข้อคือทะเลาะกันคราวนี้จะจบจริงๆใช่ไหมเนี่ย มองว่ายังไม่จบนะ มันยังมีการแบบว่า จะมาหา จะมาง้อกันหรืออะไรประมาณนี้นะคะ จะยังเข้ามาอยู่นะ จะยังเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ มันเหมือนกับ เขากำลังครุ่นคิดเนาะ ครุ่นคิดว่าจะทำอะไรดี จะทำ แบบไหน จะมาหาแบบไหน คือมีการตัดสินใจแล้วล่ะนะ ว่าจะมีการวนกลับมา จะเข้ามาหา นะ แล้วก็ The Emperor แต่มันติดอยู่ที่ว่าบางทีอ่ะ มันมีความมีอีโก้ค่อนข้างเยอะ นะ แล้วก็ จริงๆมันเป็นคนที่แบบ เอาง่ายๆเลยบางทีอาจจะหยิบยื่นช่วยเหลือกันเรื่องเงินเนาะ เรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สิน หรือเรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าการกลับเข้ามาหามันก็จะมีเรื่องของ ตัวเงินอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบสายเปย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ความสัมพันธ์ในอนาคตของคนคู่นี้เป็นอย่างไร The Wheel of Fortune เนี่ยวนอยู่แล้วนะ วนกลับมา Temperance วนแล้วมีการเปลี่ยนแปลงมามอบความรู้สึกให้กันนะคะ Queen of Cups King of Swords Devil เราอะมอบให้เขาแต่เขาก็ยังตั้งด่านอยู่อะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะนะ ในการเปลี่ยนแปลง คือตื้อหน่อย อารมณ์นี้นะจะเป็นอารมณ์ตื้อหน่อย แต่ได้ไพ่ Devil ยังไงเขาก็ง้ออะเขายังไงง้อก็หาย ถึงแม้ว่าจะตั้งดาบนี่ไง Two of Cups ยังไงก็เป็นการกลับมาอยู่ดีอะกองนี้ก็กลับนะคะ อาจจะแบบทะเลาะเบาะแว้งหนัก ตีกรอบเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามางอก็หายนะ ไม่ยาก <laughs> ไม่ยาก ไม่ยาก กองนี้ก็ยังง่ายง่ายอยู่ อ่ะ เรามาดูกองสุดท้าย ทะเลาะกันคราวนี้จะจบจริงใช่ไหมนะคะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณก่อน ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ อ่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ The Chariot อยากไปต่อนะจ๊ะ Queen of Wands คิดวิธีอยู่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะ Hierophant ด้วย The Moon อยากไปต่อ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ คิดวิธีการที่จะเข้าหานะคะ อาจจะแบบว่าใช้สิ่งลี้ลับเร้นลับก็ได้นะ หรือเป็นเรื่องของแบบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ สมมุติว่าถ้าเราเป็นคนใจแข็งมากๆอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะพึ่งแบบทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะคะ หรือสายมูหรือเครื่องรางของขลังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นดูเป็นแบบว่าช่วยเหลือเขาได้อะนะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ ณ ตอนนี้นะ ยังอยากไปต่อ อยากแบบ อยากชัดเจนอะอยากมีความมุ่งมั่นชัดเจนอะเรารู้สึกอย่างไรกับเขา เรารู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ ตอนนี้นะ ปึ๊บ Five of Swords The Sun รู้สึกดี รู้สึกทำลายกัน <laughs> อ่ะ เปิดได้หมดก่อน Six of Swords Seven of Cups Four of Swords อ่ะ เรารู้สึกยังไงกับเขา เราก็ยังรู้สึกดีกับเขาอยู่นะคะ แต่ว่าด้วยปัญหาที่มันทะเลาะกันนะ หรือว่ามันแบบไฟท์กันแล้วทะเลาะกันนะคะ มันทำให้ตัวเราอะรู้สึกตีกรอบตัวเองแล้วอยากออกมาจากตรงนั้น จำเป็นต้องออกมาจากตรงนั้น เราก็มีความเสียใจ แล้วก็คิดต่ออีกว่าถ้าออกมาจาก ตอนนี้ออกจากความสัมพันธ์ตรงนั้นแล้วอะ ฉันจะทำอะไรบ้างดี ฉันจะไปโฟกัสตรงไหน ฉันจะทำอะไร คือเหมือนตอนนี้ยังเคว้งอยู่ ยังไม่รู้ว่าตัวเองอะออกมาจากความสัมพันธ์แล้วจะทำอะไรดี จะเริ่มต้นยังไง จะตั้งหลักยังไง เพราะว่ามันยังมีความเศร้าอยู่ แต่ก็ยังไม่อยาก take action อะไร คืออยากอยู่เฉยๆ ดิ่งกับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองนะคะ คือแบบ อาจจะเพิ่งทะเลาะเลิกกันมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังรู้สึกเหมือนแบบถ้าว่างนะคือเศร้านะแต่ว่าถ้าว่างอะเราก็จะนึกถึงโหมดดีๆของเขาที่มีร่วมกันนะคะแล้วก็แต่เรารู้สึกว่าเราต้องเอาตัวเองออกมาแล้วล่ะแบบล้ำเส้นตรงนั้นไม่ได้แล้วเราอยู่ได้แค่พื้นที่ของเราตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าแบบจะทำยังไงต่อดีอะจะตั้งหลักจะเริ่มทำอะไรก่อนดีนะเพราะตอนนี้ก็อยู่นิ่งๆเรื่อยๆเปื่อยๆปรับอารมณ์ไปนะคะ ความสัมพันธ์จะได้กลับมาไหมนะคะตามหัวข้อเลยเนาะทะเลาะกันคราวนี้จะจบกันจริงๆใช่ไหมนะคะ มาดูกัน King of Wands King of Cups Knight of Pentacles Four of Wands Hermit ถ้าเทียบตอนนี้นะฝั่งถ้าเทียบว่าเรานิ่งแต่เขาจะแบบ เขาจะเหมือน ดูเหมือนจะ take action แต่ว่าช้ามากนะคะคือมันมีโอกาสวนกลับมาไหม Four of Wands มีอยู่แล้วนะ กลับมาแต่ว่า มันเหมือน ตัวเราอ่ะจะนิ่งเงียบนะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะจะ take action มากกว่าแต่กว่าจะเริ่ม take action คือนานหาวิธี แล้วก็ คือเหมือนเป็นคนที่แบบว่าฟอร์มเยอะอ่ะ การจะตั้งหลักหรือการจะกลับมาคุยอะไรอย่างเงี้ยคือค่อนข้างแบบ คิดเยอะวางแผนเยอะหรือว่าแบบ เหมือนอาจจะเป็นคนที่แบบไม่เคยง้อคนอารมณ์ประมาณนั้นนะคะพอจะต้องมาง้อหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า จะทำยังไงอะจะเข้าหายังไงจะแบบ จะยังไงให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคือค่อนข้างเป็นคนที่แบบติดเรื่องตรงเนี้ยค่ะว่าจะง้อคนไม่เป็นอะ ง้อคนไม่เป็นจะกลับมาพูดคุยก็ไม่เป็นก็นิ่งนะคะ อนาคตจะได้ ความรักอนาคตจะเป็นยังไงคะ Justice The Star Nine of Cups Six of Cups The Fool จะบอกในอนาคตของคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะเก้มองว่ามันต่างคนต่างอยู่เนาะคือเหมือนพอไม่มีใครง้อใครอะ คนนึงก็จะแบบเก็บความทรงจำเอาไว้ประทับใจอยู่นะคะก็คือฝั่งเรานั่นแหละยังเก็บความรู้สึกดีประทับใจแต่ถามว่าก็อยู่คนเดียวเขาก็จะอยู่คนเดียวหยิ่งๆของเขาไปเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้าหาเรายังไงขอโทษเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยสถานการณ์ก็เลยปล่อยไปให้มันเป็นอิสระต่อกันคือไม่ยุ่งกันตัดสินใจแล้วต่างคนต่างอยู่ มีโลกของตัวเองอยู่ใน มุมของตัวเองนะคะ กองนี้มองว่า คือมันมีแนวโน้มนะที่เขาจะกลับมาถ้าเขาติดต่อ แต่ว่าในอนาคตนะตอนนี้มองว่าพอเขาไม่ติดต่อมา เพราะว่าเขาติดเรื่องแบบเป็น King of Wands คือแบบเข้าหาคนไม่เป็นง้อคนไม่เป็นน่ะ เขาก็จะอยู่ของเขาแบบนั้นนะ เราก็จะเหมือนกับมีความทรงจำที่ดีกับเขาไป แล้วก็จบกันไปแบบนิ่งๆไปแบบนั้นแหละนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือทั้ง3กองนะ ทะเลาะกันคราวนี้จะจบกันจริงๆใช่ไหม กอง1กอง2ยังไม่จบ กอง3นี่ดูแบบ นิ่งๆไปก่อนนะ ยังไม่มีความคืบหน้านะคะ นี่ก็คือไพ่ทั้ง3กองนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ